ดูกันแบบชัดๆแล้วก็ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมทำการบ้านนะถ้าถูกอีกจะกลายเป็นงวดที่3 1/5 นะครับ 1/5 จะมาให้เห็นในงวดวันที่16พฤศจิกายนหรือไม่อย่างไรถ้ามาจะถูกติดต่อกันเป็นงวดที่3นะครับนี้มาดูกันแบบเน้นๆเห็นกันแบบชัดๆนะครับ เส้นทางของการลงทุนเส้นทางของสูตรคิดเส้นทางของสูตรคำนวณบนล่างมีอะไรครับสำหรับเลขหลักร้อยมีเลข1เลข3เลข9งวดที่แล้ววางแบบนี้แหละฮะถูก3ตัวตรงนะ
อือฮึ
งวดนี้หลักร้อยมีเลข1เลข3เลข9ในส่วนของบน มีอะไรกันบ้างตัวที่ขีดเส้นใต้คือตัวเน้นนะฮะ05เน้น15เน้น95 06เน้น16เน้นอย่าลืมไปกลับด้วยนะ1661 96เน้น
เช่น
07 17 97เนี่ยฮะ น่าคิดน่าลุ้นนะถ้า1661ไม่มามา1551
สมมติว่าใน สมมติว่า
ครับ
ใน9ตัวคุณชอบเลขอะไรอะคะ
ตัวไหนมากที่สุด
ตัวไหนคะสมมุติว่า
ผมชอบ 16ผมก็ซื้อ116 316 916 ผมก็กลับด้วย
สมมุติชอบ16คุณก็ อยากได้3 อือฮึถ้าอยากได้3 ตัว
เนาะ
เพราะว่างวดที่แล้วนี่
3ตัวตรงๆ
เต็มเต็ม
เต็ม
ค่ะ
เราก็ได้ทำบุญในการปล่อยปลาจำนวน888ตัวอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับวิญญาณทิพย์ที่ชื่อว่าอาจารย์สุชาดาพารวยด้วยนะครับ
โมทนา โอ้ปลาดุกเนี่ย หนักอึ้งเลย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมมานะรูโปมะตังอมิตาปะนะนายธนินทัศน์ภูแก้วและคณะสายบุญ SURINTV และเจ้าของกายสังขารนี้ขอปล่อยสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้าจำนวน888ตัวเพื่อให้ชีวิตและอิสระแก่สัตว์ทั้งหมดนี้ที่พึ่งแก่ตนเองเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติเพื่อส่งผลคณะสายบุญ SURINTV และช่วยคุ้มครองให้ชีวิตสรรพสัตว์ให้อยู่รอดปลอดภัยจนสิ้นอายุขัยด้วยอำนาจผลกุศลผลบุญจงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้าและคณะสายบุญ SURINTV ทุกท่านทุกคนและครอบครัวและเจ้าของกายสังขารนี้ให้กลับกลายเป็นดีมีความร่มเย็นเป็นสุขการงานประสบความสำเร็จเงินทองไม่ขาดมือคนอุปถัมภ์เอ็นดูไม่ขาดหายสาธุสาธุสาธุ
แล้ว
เหลือหนึ่ง
ปลาไหลก็ ปล่อยปลาไหลก็ให้ทำงานทุกอย่างราบรื่น
ราบรื่นแล้วก็เงินไหลกองทองไหลมา
ปลาไหลนี่30ตัวนะคะ
ปลาไหล 30ตัวนี่ทุกที่นี่ โชว์หน่อยปลาไหล
ไปนะรีบไปนะคะรีบไปนะคะ
ตัวกำลังพอดีนะฮะ อยู่ตรงนี้แหละไม่มีใครจับเอาไปกินหรอก
อีกถุงหนึ่งค่ะ
เห็นไหมเขาดินไปเลย
ว้าวเขามุดไปเลย
เขามุดไปเลยเห็นไหมล่ะ
โอ้
เอา
อันนี้อีก
ปลาไหล30 ตัว
30 ตัว
ปล่อยปลาไหลก็ให้เคราะห์โศกโรคภัยไหลไปกับการปล่อยสัตว์นะครับปลาไหลหมายถึงการเงินการงานการเรียนจะราบรื่นเนาะทุกสิ่งทุกอย่างไหลราบรื่น ไปแล้วนะฮะ30ตัวต่อไปปล่อย
หายหมดแล้วเนี่ยปล่อยไปประมาณ60ตัวเขามุดดินหมดเลยนะคะเนี่ย
ครับ ทีนี้เรา
ปลานิลค่ะ
ปลานิล
อันนี้ปลานิลปล่อยปลานิล
ปล่อยปลานิลจะทำให้ทรัพย์สินเพิ่มพูน ไปแล้วปลานิล เราหาตัวใหญ่ไม่ได้นะครับตัวใหญ่ก็
ปลานิล ปลานิลถุงที่ 2เพิ่มพูน
ไปแล้ว เพิ่มพูนทรัพย์สินเพิ่มพูน
โชคลาภวาสนา
ครับ ปลาตะเพียน ไปแล้ว ปลาตะเพียน วันนี้เราปล่อยรวม ทั้งหมด888ตัวนะฮะทุกกี้ ไปวันนี้คุณทุกกี้มาปล่อยปลาด้วยนะครับ สาธุไปค่อยๆไป เดี๋ยวเขาก็ไหลไปเอง เยอะมากนะฮะปลานิล ไป ปลากับน้ำของคู่กัน
นะคะ ปลาดุกที่ตลาดสดเลยนะคะปลาดุกแล้วก็ปลาไหล ชาวบ้านเขาดัก
ใช่ชาวบ้านเขาดักปีนี้น้ำมันเยอะมันปลาไหลปลาไหลค่อนข้างเยอะอยู่นะ
มาแล้วก็ 188ตัว ต้องรีบไปปล่อยเนาะ
มันมีน้ำมันไม่ได้อยู่ในถุงถ้าอยู่ในถุงก็เอาเรื่องอยู่
โอ้เต็มเลย อ๋ออันนี้มีน้ำ ปลาไหลนี่30 ตัว
ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมผู้ใจบุญทำความดี การทำบุญนี่ก็ทำทีละเล็กทีละน้อย บุญก็จะเต็ม ชีวิตก็จะดี เกิดก็จะเต็มไปด้วยความดี
ถวายปัจจัยไทยทานในการชำระหนี้สงฆ์ในวันนี้นะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญสาธุ
มาวัฏทันติ อายุวโนสุขังพลัง
สาธุ วันนี้นะครับร่วมอนุโมทนาบุญนะครับในการทำบุญน้ำปานะและ น้ำหวานนะครับผมและร่วมไปถึงการถวายปัจจัยไทยทานในการชำระหนี้สงฆ์นะครับผมวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับสายบุญ SURINTV ทุกๆท่านนะครับผมสาธุ อนุโมทนาบุญถวายปัจจัยไทยทานในการชำระหนี้สงฆ์ในครั้งนี้นะครับสาธุ
โยธัมมาวัฏันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
ธนสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
รับพร สัพพโลโกกวิมุตโตตาปสันตาปวัติโตตาปวิธรรมเตกันโตเนปุตโตจตุวังภวสาปิติโยวิวัต สันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิ อนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง อาลัง
สาธุ
สาธุให้โยมอยู่ดีที่สุข ให้มีอมนะสุขะพลังเด้อโยมโยมอะไรเนาะ
ครับสายบุญ SURINTV ครับผมสายบุญ SURINTV
สายบุญทีวี
ครับผม
สาธุ
สาธุ
ตัวแทนของรพสตหนองบานนะคะ ก็ขอขอบคุณ สายบุญ SURINTV ด้วยนะคะ ที่นำน้ำมาบริจาคให้อนามัยนะคะ
ครับ ผมช่วยคุยกันใจ นะครับผมในการชำระหนี้สงฆ์ในครั้งนี้นะครับสาธุ
อนุโมทนา
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมก็ในนามของตัวแทนโรงพยาบาลศรีณรงค์นะครับ ก็ขอ ขอบคุณท่านผู้มี ใจบุญเนาะครับผมที่ นำมามอบให้กับบุคลากรของเราบ่อยมากนะครับ ก็ ครับขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ
เมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนิระโสยะถามณิโชติระโส
คุณสายบุญ SURINTV ใช่ไหมคะ ที่ได้นำน้ำดื่มมา มอบให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับความ อนุเคราะห์จากทางสายบุญอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ทางโรงพยาบาลขอขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ ขอบคุณค่ะ